สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ จะพาทุกคนมาเล่นกิจกรรมนะครับทำพวกชุดแฟชั่น พวกชุดซานตาคลอสกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของ playlist Mega Monster ได้นะเป็น playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะไปดูกันเลยครับจริงๆกิจกรรมก็เข้ามา 2-3 วันแล้วแหละนะฮะ นี่ครับมันจะเป็นตุ๊กตาปิกาจูที่เป็นหิมะตรงนี้นะฮะก็คือเรามีหน้าที่นะครับ ไปหาไอเทมชิ้นนี้มานะครับเป็นไอเทม snow นะฮะ ก็เอามาใช้อัปเกรดนะครับแล้วก็เพื่อปลดล็อกไอเทมต่างๆมันจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยปลดตามนี้เลยเลเวล4เลเวล10เลเวล14นะฮะ เนี่ยรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ครับระดับที่1เนี่ย ระดับ1เนี่ยก็จะเป็นทองล้านหนึ่งเพชร168แล้วก็ในส่วนของ คริสต์มาส limited นะครับจะเป็นในส่วนของซาโตชินะตรงนี้ แล้วก็เลเวล2เนี่ย ทอง608,000เพชร88แล้วก็นี่ครับ เป็นโตโกนะครับเป็นผู้หญิงนะ ระดับ3นะครับทอง208,000นะครับแล้วก็เพชร38แล้วก็กรอบรูปคริสต์มาสนะ แล้วก็ระดับ4เนี่ยจะเป็นทองล้านหนึ่งเพชร288 Legendary Universal Shard 4แล้วกุญแจ6นะระดับ5เนี่ยจะเป็นทองล้านหนึ่งนะครับเพชร168แล้วก็คาซึมิพิเศษนะ ตัวนี้ครับเป็น Limited Christmas นะฮะ แล้วก็ระดับ6ครับ ทอง608,000เพชร88แล้วก็ Common Shard 3กุญแจ2ระดับ7ก็คล้ายๆกันเนาะส่วนระดับ8เนี่ย จะได้ skin นะครับที่เป็นของ Rosa Token Limited เหมือนกันเนาะระดับ9ทองล้านหนึ่งเพชร168แล้วก็ Legendary 2นะครับ10กับ11เนี่ยจะคล้ายๆกันนะ12นะครับก็มี Legendary ให้นะครับ13ด้วยแล้วก็สุดท้ายครับระดับ15ครับคุณจะได้ skin นะครับของฟูจิโอมานะฮะอันนี้จริงๆแล้วมันหาซื้อได้ในร้านกิจกรรมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงvalue ตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับในราคา15เหรียญเลยนะแต่นี่คือรับได้ฟรีถ้าเล่นกิจกรรม นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เราจะต้องไปหาไอเทมชิ้นนี้มานะครับปกติแล้วไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ตามกิจกรรมอีเวนต์ตรงนี้ฮะมันจะอยู่ daily ตรงนี้ อ่ะนี่ครับมันก็จะเล่นตรงนี้นะครับ เราก็มาท้าทายเพื่อจะเอาสัญลักษณ์มัน โอเคไหมง่ายๆนะฮะ ไม่ยากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน ก็มีเวลาเล่นอยู่เป็นอาทิตย์อะนะครับ เกือบ2อาทิตย์ได้กิจกรรมนี้ ผ่านไปแล้วประมาณ 3-4 วันนะฮะ จริงๆผมก็เล่นในปั้น ID แหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนะ นี่ เก่งมากนะ ถ้าระดับตรงนี้ไม่ผ่านต้องไปเล่นระดับแรกนะครับแล้วก็ใช้กวาดล้างเอา น่าจะได้ประมาณ3ครั้ง โอเคล้วงแถวหลัง เจ๋ง ไปแล้ว1ตัวนะฮะ มันจะเป็นพวกธรรมะกับนัชชี่อะนะฮะ เราสามารถสู้ได้เหมือนกันโดนโดนโดน <laughs> ตลกดีว่ะ โอนครับนี่ไง เชฟไปโดนไปดิเชฟไปดิ นั่นแหละ โอ้แน่นอนครับเจอมาชาโดสิงไปแล้วฮะ มาชาโดนี่แม่งของจริงจริงนะโอ้โหโหดจัดอะ เพิ่งจะได้สัมผัสนี่แหละ แต่ก่อนมันต้องเติมไงอยู่นี้มันใส่ฟรีก็เล่นได้ผ่านนะครับ โอเคนะครับได้มา6ชิ้นเลยนะ เยอะอยู่เหมือนกัน นี่สามารถบริสได้แล้วนะฮะจริงๆเราก็สามารถที่จะ กดท้าทายต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบริสไป ประมาณนี้นะครับก็ไปดู ตรงชิ้นส่วนกันแล้วกดอัปเกรดกันเลยนะ ของลืมเลยว่ะ เป็นระดับ2นะครับผมก็มาเก็บไอเทมต่อเนี่ยระดับ1ก็ได้รับตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ระดับ2ก็ได้เป็นตรงนี้ ถูกไหมครับเล่นไปเรื่อยนะครับค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยง่ายๆนะฮะ ก็ไปเล่นกิจกรรมกันยังเหลือตั้งหลายวันครับนั้นวันที่ผมอัดคลิปเป็นตั้ง8วันนะครับในส่วนของ รูปร่างนะครับ skin จริงๆเรามาสามารถมาเปลี่ยน skin ตรงนี้ครับ skin ที่ผมได้มาตรงนี้ นี่ครับสามารถใส่ได้ไหมมันจะได้รับในส่วนของเมื่อเข้าฉากต่อสู้เนาะได้ Passive Stick นะฮะ ก็จะให้พลังป้องกันนะครับ 2% เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะนี่จะเป็นตัวผู้หญิงนี่ก็สวยนะ ดูซี่นะฮะอันนี้จะให้เป็น speed 2% เหมือนกันนะครับเราก็เปิดใช้งานได้นะครับอย่างเท่เลย อย่างสวยอะนะครับตัวละคร เห็นไหมฮะ ได้มาพิเศษ2ตัวนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีล็อกอันที่2ด้วยนะครับ โอเคไหมฮะนี่ครับได้มาแล้วนะ ไปดูกันนะครับ เฮ้ยผมเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่า ผมใช้เป็นตัวนี้ตึ้งนี่ เปลี่ยน skin แล้วเห็นไหมฮะนี่ประมาณนี้เลยนะฮะง่ายๆเห็นไหมครับก็เปลี่ยน skin นี่เห็นไหมฮะผมโอเคง่ายๆนะฮะก็ลองมาเล่นมาทำกันดูได้นะ สำหรับเจ้าสโนว์ของเรานะฮะผม โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับง่ายไหม